ไปขอเลย
ขอเลย
นี่ได้เมียเจ้าแล้ว พี่กะทิก็มีสาม
ขอเลย นี่พี่ก็มีผัวเป็นเจ้า
มีผัวเจ้าด้วย
น้องก็มีเมียเจ้าอะ
ถวายบังคมองค์ธรรมสั่งหมา
เฮ้ย ธรรมราชา ธรรมราชา
ธรรมราชา
เออ
เออ ก็พูดดีๆ สิ ธรรมราชา
มึงพูดไม่ถูกสักที
เฮ้ย ได้กลิ่นยาหม่องใครทาวะ ถ้าไม่แก่จริงทาไม่ได้หรอกยาหม่องอะ
กลิ่นเดียวกับแม่มึงปะ
เออ
ปะ นั่นแหละ
ใช่ปะ
เจ้า เนี่ย
ว่าอย่างไร
เขามีเมีย
เออ
เป็นเจ้า อันนั้นเขามีผัวเป็นเจ้า
ใช่
คือผมอะอยากจะมีเมียที่สูงศักดิ์
โอ้โห
มีลูกรักหญิงชาย
ขอเลย ทิ้งขอเลย ทิ้ง
ขอนะ
เออ
ใคร
โอ้ย
นี่
โอ้โห
สนใจคนไหนบอกเลย
อีชุดสีชมพูนี่คู่แข่งกับเทพสามฤดู
อ่ะ แล้วนี่เขาใคร
อีเนี่ยท้องทุกฤดูเลย โรงงานผลิตเด็ก
จริงเหรอ
ล่าสุดคลอด หมอจะเย็บปิด พยาบาลจะเย็บปิด
เออ
และทีนี้หมอใหญ่บอก ไม่ต้องเย็บหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าอีเหี้ยนี่ก็มาอีก
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเปิดดิ
ไม่เอา ไม่เอา นี่ชุดส้ม เป็นไง พระราชธิดา เสียงยังกับนกกระเวก นี่ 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 มานั่งเถอะ เดี๋ยวไม่มีแรงไปถ่ายงาน ถ่ายงานทุกอาทิตย์เลยมึงเนี่ย
ดาวมหาลัย
ดาวมหาลัย
ใช่
อีนี่ดาวประจำเมรุ
เฮ้ย เขามีแต่ดาวประจำเมือง
เมียไอ้ชาติ
ชาติไหน
ชาติหมา
โอ้ย เขินเลย เขิน
แม่น้องออดี้
เออ
ขายขาไก่ให้ฉัน
เออ
ขายขาไก่ ขายคุก
ก็หา ทำมาหากินทำไม
ได้มาปุ๊บรีบกินเลยนะ
ทำไมพ่อ
กลับไปถึงบ้านนี่ นึกว่าขนมปังแบบแบนๆ น่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ลงเข้าแดกไม่ได้
ไปเปิดฝา
ยอกยอกขายที่ข้าเถอะ เดี๋ยวนะ เออ นั่งเรียงกันสามตัวนะ ไม่เอาลูก พวกนี้ไม่เอา
เอา
เอา
มันสวยนะ
เขาเปิดโอกาสให้ก็ไม่
สนใจคนไหน
ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาในเมืองวันแรกจนวันนี้ ผมมีใจรักอยู่แค่คนเดียว
เฮ้ย
ครับ
ใครวะ
เขาผู้นั้นคือ ธรรมรัตน์ หน้าเหมือนวินัยไกรบุตรเหมือนกัน
เฮ้ย มึงนี่อำลูกกูอีกแล้ว
โห
พูดอะไรอะฮะ
เรื่องจริง
พูดอย่างนี้ได้ไง ทะลึ่ง
ทำไมล่ะ วางครอบฟันซะด้วย
บ้า หยาบคาย
ไม่ได้หยาบหรอก ชอบจริง
ชอบจริงเหรอ
จริง
อะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคืออะไรเจ้าทิ้ง
ชอบเขาว่าอยากได้เขาแต่งงาน
เฮ้ยลูกเราเป็นผู้ชาย
เสด็จพ่อ
ว่าไงลูก
อย่าเข้าใจผิดสิ
ฮะ
ลูกมีความจริงจะมาเปิดเผย
ความจริงอะไรลูก
จริงๆแล้วเนี่ยนะ ด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยผีจะเห็นผี เสด็จพ่อจริงๆแล้วลูกเนี่ย ตัวเป็นผู้ชายก็จริง แต่ด้วยนิสัยใจคอของลูกเนี่ย เป็นผู้หญิงเสด็จพ่อ
เฮ้ย
ที่เสด็จพ่อ เห็นชุดชั้นในที่ตากเอาไว้ตำหนักของลูกเองไม่ใช่ของนางสนม เสด็จพ่อ
ลายลูกไม้นะ
ใช่ใช่พี่ครับ
เฮ้ย
แล้วตอนนี้ ลูกเจอแล้วลูกเจอคนที่ลูก
เฮ้ย
เจอคนที่ลูกถูกใจแล้วแล้วลูกก็ไม่คิดลูกไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาจะชอบลูกโอ๊ยปลื้มตั้งแต่ฉากแรกแล้วอ่ะ
มึงดูสินะกูมีความสุขปะ
เออ มึงมีความสุขมากเลยเนอะ
รักจริงนะ
ใช่
ฉันรักเธอจริง
บ้า
เป็นอะไร
ๆสวยอะ
รักลูกเราจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อทิ้งจะพิสูจน์
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
เออ
โอ้โห
อย่าผีผามสิ
เป็นไง
กินหมากปะเนี่ยถามจริง มึงเคี้ยวหมากปะเนี่ย
เป็นน้ำหอม
รักนะจะลูกให้หรือเปล่า
เอาเรายกให้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแต่งพร้อมกันทุกคู่เลยแล้วกันนะ
จ้า
เดี๋ยวเราเป็นประธานแต่งงานกันนะเพื่อน
ชอบอะไร
ทำไมเล่นไหล เชื่อในความรัก เจ้าอย่า คิดหนักเลยดอก หากเจ้า หยุดพัก รักลูกพ่อ ไม่ต้องร้องขอ เอ่ยใคร
จงมอบความรัก อย่าลอยละ ไม่มีชนะหรือแพ้ รักกันเหมือนพ่อ กับแม่ ที่แน่วแน่ ไม่นาน
เรื่องเจ้าชู้ หนูอย่าเที่ยว จงรักแน่นเดียว นวลน้อง เพราะเจ้านั้นมีเมียสอง จงรักนวลน้อง อย่านาย
จงเชื่อแม่ ดูแล กัน จงรักกันมั่นเป็นเสิ่งไหนรู้ถูก
เฮ้ย โอ้โหย
เจ้า
ทำอะไรเนี่ย
อภัย
จะรักทั้งสอง รับรองไม่เสีย พี่ขอให้เมียปองดอง จะมีแค่หนึ่งและสอง สาม สี่ จะไม่มองเชื่อไหม
ยอมจำนนรักคนอย่างเธอ ไม่เชื่อเหอะ ตายแน่ จำไว้นะผัว หัวจะเป็นแผล จะได้รู้เมียแน่แค่ไหน
ถ้าเปรียบความรักเป็นปรัชญา มันก็มีค่าควรคู่ รักพ่อรักแม่ คือกตัญญู ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ
จะยากดีหรือมีจน ล้วนแต่เป็นคนเหมือนกัน โปรดฟังทางนี้ ความดีเท่านั้น ที่จะสร้างสรรค์สดใส
แง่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 
อะไรอะ
แง่แง่แง่อยู่ได้ ร้องดิ ร้องก่อน เรามีความสุขเหมาะสม
โอ้โห
เขาเป็นเหี้ยอะไร
อ้าว เขาเป็นอะไรเนี่ย
เฝ้าชื่นชมเชยชื่น
โอ้โห
รักอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ไถหัวเลย
ไปนอนหลุดหมามาปะเนี่ย เฝ้าชื่นชมมาเชยชื่น แจ็คกันโลนเงียบ นี่ร้องเถอะ เดี๋ยวถ้าเงียบอีกทีจะถีบให้ร่วง มีความสุขทุกวันคืน
ปืย
ไม่ปืยเจ๊ มีความสุขทุกวันคืน ให้ราบรื่นเหลือหลายอย่างเงี้ย แง้มอะไรของเนี้ย
แง้มของเขา
แม่ช่อมะกอก แม่ดอกเฟือน
โอ้ย ตบกันหยอกหยอกหยอก
แม่ช่อมะกอก แม่ดอกเฟือน ไป อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รักกันสิลูก
เขาหยอก เขาหยอก
แฟน
แฟนเลยตบกูปางตาย แม่ช่อมะกอก แม่ดอกเฟือน หน้าแม่ช่างเหมื อนเสือเก่า คิ้วของอีเวนเป็นเหมือนหางเบา ถอนมาอีเหี้ยนี่ได้ไหม
เฮ้ย เป็นเจ้าเหรอเนี่ย
เออ เจ้านี่แหละ ดูแล้วไม่เศร้าสดใส แม่สวยไม่ช้ำ แก่แบบธรรมชาติ รูปร่างไม่สะอาดน่าอิน มันช่างตื้นตัน ไม่ฟันเล็บตีน
เฮ้ย
อกพี่ทวินหวั่นไหว
คำชมแปลกๆ โอ้โห
รับรองไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย โอ้ย
เฮ้ย ลูกสาวเรา
หวั่นไส้จริงๆนะวันเนี้ย
มึงผีของเจ้าเหรอ
นั่งนั่ง มันช่างทวินหวั่นไหว เมื่อทุกคน โอเค อ่ะ ติดต่อ
ปุ๋ย ศรรามอะไร ศรราม
ศรราม ขอเซอะไรเซ ขอเซ กุดบาย
หมดเวลา